ขอนั่งหน่อย ว่ายังไงฮะ สวัสดีครับผมนี่สวัสดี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 ก่อนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอ่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้นะเห็นข้างหน้าแล้วเนี่ยกล่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยขาวๆน้ำเงินน้ำเงิน limited ปะวะ โถ่เอ้ยตัวนี้นะครับผมเป็น ไซส์ขนาด mega size นะครับขนาดใหญ่นะครับผมนี่ เฟี้ยวไปเลยบอกตรงๆตัวนี้นะจ๊ะ กล่องก็ ใหญ่ตามสเกลของมันด้านหน้าเรามาดูใกล้ๆ ANA Mega Size Gundam นะครับ EFFF Prototype Mobile อะไรเนี่ย Cross Combat Mobile Suit เฮ้ยกล่องก็จะประมาณนี้นะจ๊ะตัวเนี้ย ทาง กันดั้มบันได ทำ collaboration นะครับผมกับ สายการบิน ANA ว้า ตัวนี้นะครับผมก็ไม่เคยเห็นแต่คือว่ามันอาจจะทำไซส์อื่นและเคยเห็นมีพวก เซเว่นอีเลฟเว่น Hello Kitty ที่ collab เยอะมากนะครับกับทางบันไดก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่เอามาให้ทุกคนได้ดูกันเป็น mega size ขนาดใหญ่นะครับปู่ RX78-2 นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นสเกลใหญ่นะฮะตัวนี้ผลิตในปี 2010 นะครับก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ10 กว่าปีนะเฮ้ แกะดีกว่าตัวนี้ราคา น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับเพราะว่า limited เนี่ยราคามันจะแปรผันแปรเปลี่ยนเพราะว่า1เนี่ยมันไม่ได้มีขายในบ้านเรา2เนี่ยมันก็เป็นพวก pre-order หรือว่าขายใน shop อะไรประมาณนี้นะครับที่พิเศษจริงๆนะฮะเอ้านี่ครับคือด้านในของมัน เห็นไหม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 นะครับผมอันนี้เฮียก็ได้มาอีกทีหนึ่งตัวต่อนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แผ่นต่อเนี่ยมันจะเป็น เหมือนกับตัวปู่ธรรมดาเพราะว่ามันคือตัวเดียวกันเขาก็เลยไม่ได้ทำแยกออกมาว่าเป็นสีพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คือว่าการต่อเนี่ยมันเหมือนกันแค่ part บางตัวเนี่ยมันสีมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะจ๊ะมันก็จะบอกวิธีการประกอบนะครับเนี่ย สีพิเศษมันก็จะบอกมาว่าสติกเกอร์ decal เนี่ยแปะตรงไหนมันให้พิเศษมานะครับแต่คือการต่อก็จะเหมือนกับRX78 Mega Size ธรรมดาทั่วไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ ให้แผ่นติด decal มาซึ่ง decal ของมันก็พิเศษอยู่แล้วอ่ะ อันนี้เป็นแผ่นป้ายโฆษณาอันนี้ก็เป็นวิธีการประกอบตัว Mega Size นะจ๊ะเป็นแผ่น พับแบบนี้ อ่ะเรามาดู ของที่อยู่ในกล่องนะครับผมเนี่ยมีน้ำให้เลยนะครับ1ถุงตัวนี้มีที่แกะมาให้ด้วยนะจ๊ะ มีที่แกะมาให้ด้วยนะครับผม1ถุง2ถุง3ถุง4ถุง5ถุง6 7 8 9 10ถุงประมาณนี้นะจ๊ะสิ่งที่พิเศษก็คือนี่สีมันเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ ANA All Nippon Airways ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวนะฮะมันก็เลยทำ <coughs> เนี่ยอย่างเท้าเนี้ยจะปกติเป็นสีแดงนะฮะก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะตรงพวกหน้าอกเนี่ยจากสีแบบสีเหลืองสีแดงอะไรเงี้ยก็จะเป็น สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับนี่เห็นไหมหน้าอกตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินโล่เป็นสีแดงก็กลายเป็นสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะจ๊ะนี่มีทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 แผงนะครับนี่นะครับผม Mega Size ตัวนี้คือมันจริงๆแล้วอ่ะ ความ ละเอียดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยตัวนี้จะเปรียบเทียบเหมือนตัว HG แต่คือว่าเป็นตัวใหญ่นะครับ300ที่เขาเขียนเนี่ย375มิลลิเมตรหรือ 37.5 เซนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือว่ารายละเอียดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือเหมือน HG อ่ะมันไม่มีโครง แต่มันใหญ่อะไรประมาณนี้นะจ๊ะเอ้าไปประกอบดีกว่า Gundam RX78 ANA All Nippon Airways ประกอบแล้วมันจะหล่อแค่ไหนติดดีคอแล้วจะสวยแค่ไหนไปดีกว่าไปดูประกอบกันเลยดีกว่านี่ไปเลย
Any ideas?
เสร็จเรียบร้อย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 แล้วนี่สวยไหมตัวเอง สวยไหมตัวเองจุ๊บจุ๊บ ตัวนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่า สวยงามพอประกอบไปแล้วเนี่ยจะอัพไปเลยทีเดียวเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงเท่มากนะพอติด decal แล้วเนี่ยมันสวยจริงๆเลย รู้สึกว่าเอ้ย Mega Size เนี่ยมันก็อลังการเหมือนกันตอนนี้คือมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ Mega Size มา ประจำการอีกเยอะๆเลยเอามาทำสีเฮ้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแค่นี้ถ้าเกิดเป็น Mega Size ปู่ธรรมดานะมันก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 น่ะแต่คือ ความเท่ของมันเนี่ย เหลือเฟือเลยเนี่ยสูงเนี่ยอยู่ที่ 37.5 เซนหรือ 375 มิลลิเมตรนะตัวนี้เนี่ยเท่เลยนะฮะอะไรที่เหลือก็คือจะมี beam มาให้ อีกหนึ่งคู่นะครับก็คือว่ามีปืนนี่เห็นไหม มีปืนนะครับผมนะฮะสติกเกอร์ decal เอามาเปรียบเทียบดีกว่านี่เฮียพกมาจากบ้านนะนี่ใส่ถุงพลาสติกมาเลย นี่ Mega Size ปู่ธรรมดามันก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวมันจะเท่ากันนะครับไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกันเลยครับนอกเหนือจากสีกับ decal น้ำนะครับผมเป็นไง เหมือนกันไหมสูงเท่ากันไหมอ่ะเอามายืนคู่กันเท่ากันไหม เหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างเนี่ยก็คือว่าสีเนี่ยเดี๋ยวมาดูสีหน้าอกเนี่ย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือมันทำสีเปลี่ยนสีธีมเนี่ยให้เข้ากับ ธีมของสีเครื่องบินนะครับสีเครื่องบินเนี่ยโลโก้เขามีสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีขาวนะซึ่งมันก็จะเป็นตามธีมของมันซึ่งเป็นการ collaboration นะครับผมสำหรับ บันได rx78 นะครับผมแล้วก็ ANA All Nippon Airways สี สายการบินเนี่ยของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะจ๊ะจับจ้าไปเลยนะฮะสวยงามปะล่ะสวยงามปะล่ะเปิดหมุนหมุนดิหมุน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  หมุนหมุนยังไง นี่ เฮียต้องบอกก่อนเลยว่าความพิเศษของมันคือ1สี2 decal นะครับถามว่าลงตัวไหมคือ เขาจับคู่สีมาถือว่าลงตัวเลยนะฮะอันเนี้ยก็ บางคนก็บอกเฮ้ยรีวิวตัวนี้ให้ดูคือมันไม่ได้มีขายทั่วไปแต่คือว่าก็บอกว่าเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่ามันเหมือนกันนะครับราคาถ้าเกิดใครหาได้ถ้าเกิดชอบนะผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันน่าจะมีเก็บไว้นะอยู่ในตู้นะเอามาเรียงเรียงเรียงกันมีหลายรูปแบบอะไรประมาณนี้นะฮะรายละเอียด decal ดิดูดิดูดิมาดูใกล้ๆนี่ decal ตรงนี้นะเป็นเส้นเลยนะฮะรอบเลยนะฮะแล้วก็มีโลโก้นะครับ ANA นะฮะแล้วก็มีเขียนกันดั้มแล้วก็มี กันดั้ม ตัวนี้นะครับผมแล้วก็โล่เปลี่ยนสีนะครับจากสีแดงก็เป็นนี่ก็มีโลโก้ ANA นะครับผมแล้วก็มีเขียน Gundam Mobile Space Unity Instrument Technician ว้าวเฟี้ยวไปเลยทีเดียวชอบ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 นะมันก็จะมี decal ที่มัน ติดอยู่ตามตำแหน่งของตัวของมันนะให้มันบ่งบอกถึงรู้ว่าเฮ้ยมันคือการ collab นะครับผมเฟี้ยวไปเลยทู่สีก็เท่รายละเอียดล่องเรื่องเนี่ย <coughs> เหมือนกันหมดนะครับผมกับตัว Mega Size ธรรมดาทั่วไปนะครับเปลี่ยนแค่ชิ้น part กับ decal เท่านั้นเองเฮ้ย เอามาให้ทุกคนได้ดูถ้าใครไปหาเจอก็จัดนะเฮียบอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มถ้าเกิดมันราคามันสูงมากเกิน 4,000 กว่าขึ้นไปอ่ะก็ไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดอยู่ที่ประมาณ 3,000 ไปปลาย 4,000 น่ะเฮียบอกว่าถ้าไปเจอที่ไหนก็จัดได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าเฮ้ย ของมันต้องมีอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อนๆนะ <laughs> วันนี้ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูครับกับ rx78-2 Mega Size ANA All Nippon Airways <coughs> ทุยนะไปแล้วครับผม <coughs> ไปแล้วครับผมถ้าใครชอบฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะถ้าเกลียดขี้หน้าก็แชร์ให้เฮียอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะจ๊ะแน่นี่ไงอะไรเอามาโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่ามันไม่ได้แตกต่างกันแต่คือมันก็เท่ไหนๆมีอยู่แล้วก็เอามาให้ทุกๆคนได้ดูกันนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์หรือให้ทำคลิปประกอบตัวไหนหรือรีวิวตัวไหนก็บอกมาช่วงนี้จะทำสีบ่อยนิดนึงนะจ๊ะเอามาให้ทุกคนดูแล้วก็มีเทคนิคมาให้ ทุกคนได้ดูแล้วอยากให้เฮียทำเทคนิคอะไรก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวเฮียจะลองให้นะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ bye bye สวัสดีจ้ะบุยบุย